ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาเปลี่ยน หัวซิปกระเป๋าเป้แบบนี้กันนะครับ นักเรียนนำไปโรงเรียนแล้วก็ขาดนะครับ หัวซิปหายไปเลยนะครับ เราจะเปลี่ยนโดยใช้ หัวซิป วาย เค เค นะครับ เป็นหัวซิปค่อนข้างมีคุณภาพนะครับเพื่อนๆ ช่างตรวจซิปแล้วนะครับ ฟันซิปยังใช้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนแค่หัวนะครับ ใส่ซิปเข้าไปในหัวทั้งสองข้างให้เท่ากันนะครับ หลังจากนั้นดึงเล็กน้อยนะครับ ซิปก็จะเข้าไปในหัวซิปเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้เข็มหมุดกลัด เพื่อรัดหัวซิปไม่ให้ไหลกลับออกไปนะครับ เดี๋ยวเราไปเย็บกันนะครับเพื่อนๆ ครับ ตัวนี้เราก็จะเย็บด้วย ด้ายเบอร์สี่สิบธรรมดานะครับเพื่อนๆ เย็บรอบแรกก็เย็บผ่านไปต่อด้ายให้ตรงเลยนะครับ ครับ หลังจากนั้นเราจะมาย้ำตรงฟันซิปเล็กน้อยนะครับเพื่อนๆ ตัดขี้ด้ายด้วยนะครับ อย่าให้มีขี้ด้ายไปถึงลูกค้านะครับ หลังจากนั้นมาเย็บย้ำตรงฟันซิปนะครับ สักสองรอบนะครับ ครับ เพื่อไม่ให้ด้ายขาดอีกนะครับ ตัดขี้ด้ายให้เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวลองรูดดูนะครับ ครับ พอรูดใช้ได้แบบนี้ก็ส่งงานได้นะครับ